เอาเฮ็ดได้แต่เด้อได้เฮ็ดเด้อ
อ่อนๆหอม
50 บาทแต่มีแต่อ่อน
ๆเนี่ยเพิ่นคือขายถูกแท้50 บาทนะ
ดอกไงก็อ่อนได้
เป็นเห็ดหยังครับเห็ดฝ้ายบ่
ปลายคนนาง
อ๋อ
50 บาท
เพาะหนังเพาะฝ้ายมีเบิดซุเห็ด โลเท่าใดครับตอนนี้
จ้าใจเห็ดเผาะหนังจ้า
เผาะหนังแค่120
จ้าหนังสดเลยจ้า
หนังสดๆอ่อนๆ120เพิ่นว่า หนังสดเลย อู้โพดโพครับพี่
มาสู่ซอยแน่
เห็ดเผาะเห็ดเผาะ หลายอีหลีมื้อนี้ทั้งหลายกูมื้อนั่นดีครับมื้อนี้เต็มไปด้วยเห็ดเผาะเด้อพี่น้องครับเชิญมาที่สองจังหน่อยครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอัปเดตตลาดช่องตาอูครับมาเบิ่งราคาเห็ดอีก มาหาเบิ่งเห็ดว่าช่วงนี้มีเห็ดหยังเข้ามาแหน่นะครับ เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งนำกัน
มีหมอลำนำเด้อ
เราได้เห็ดปวกมานำ
ซื้อของแล้วก็เมื่อ
หลายปานใดแม่เห็ดปวกฮะ
เห็ดปวก
ถุงละ100ข้างในบ่ครับ
ถุงละ100หลายหลายอยู่บ่ครับ
โอ้
ผมบ่ทันมาบ่
เบิดแล้วเบิดแล้วซะนะครับเอาพี่น้องครับนี่ล่ะบรรยากาศช่องตาอูมื้อนี้ครับเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งนำกันว่าช่วงนี้ราคาเห็ดเผาะโลละเท่าใดครับมาฮอดแล้วครับ เห็ดเผาะเห็ดเผาะโลเท่าใดครับตอนนี้ โลละ100 บาท
หนังบ่ครับขอฝ่าย
ตัวนี้เห็ดเผาะฝ้าย
หนังปนฝ้ายพี่น้อง
โลเท่าไหร่นะครับ
โลละ100 บาท
หนังปนฝ้าย
ให้ร้านสดพี่น้องหนังสด200น่ะ
หนังสด200อ๋อนี่เด้เพิ่นล้างให้เบิ่งเลยนี่
ล้างให้เบิ่งน่ะ
เห็ดเผาะหนังแท้เลยเก่งตัวนี้
หนังแท้น่ะ
โลละ100แล้วโอ้ยโลละ
200ถ้าเป็นฝ้ายปน
หนังปนฝ้ายเอา80 บาทเท่าไหร่นะ
80 บาทดิ
โลบ่ฮอด100ป๊าดพี่น้องครับ
อันนี้แม่ต้น
เห็ดเผาะ
ตำกักแข้งหรือลำกับปุกเบิ่งกันนะ
ตอนนี้โลบ่ถึง100โล80 บาทเนี่ย
80 บาทน่ะให้ประมาณ
โอ้ราคามันลงมาหลายแล้วเนาะ
คนไหนอยู่
ยังบ่ทันปานใดครับแต่ว่ากำลังเริ่มเข้ามา กำลังเริ่มเข้ามาครับ มื้อนี้รถบ่ติดคือมื้อนั้น แต่ว่ากำลังเข้ามาอยู่กำลังเริ่มเข้ามา ป๊าดเอาไปเฮ็ดจังได๋กินไอ้เก่ง เขาเฮ็ดจังได๋กิน
จังหวะเบิ่งเนี่ย แกงใส่เห็ดเผาะนี่บ่ครับ
โอ้เอาไปแกง
เห็ดเผาะนะแกงเห็ดเผาะมัน
อ๋อแกงไปอ่อมใส่เห็ดเผาะ
มันกับปู
ลำกระพุก ลำอีพุกใหญ่
ใหญ่อีหลีนี่เราต้นใหญ่
โอ้โหโทษเห็ดเผาะตอนนี้โลบ่ถึงฮอด100นึง
ก็ย้อนให้เบิ่งลำกับปุกกับบ่เบิ่งนำเฮา เบิ่งแต่เห็ดเผาะ
อีหยังเห็ดเผาะหยังครับตัวนี้
เห็ดเผาะฝ้ายเผาะฝ้ายก็ไปได้กินมัน
ตัวนี้เผาะหนังตัวนี้
มันอ่อนมันอ่อน
โอ้เพิ่นบีออกให้เบิ่ง
ขาวๆเลย
อ่อนๆขาวๆเลย
แม่ค้าก็ขาวคือกัน
ตอนนี้
อ่อนซ้ำใดอ่อนซ้ำ
ซ้ำแม่ค้า อ่อนซ้ำใด คันว่าซ้ำบ่ซื้อมัน
ก็เสียว่าซอยเด้อเขาก็มาเด้อนี่
โลละ100ครับตอนนี้
สินักเด้
มาซื้อซอยผู้สาวนี่ติ
ซื้อฝากไว้นะ
ซื้อฝากไว้เจ้าก็สิเมื่อก่อนสิไปนำเอาอยู่เฮือนอีกล่ะ
<laughs> มีฝ้ายมีหนังเด้อ
เพิ่นอยู่บ้านใดมันเงียงบ่
มีแต่เห็ดเผาะใส่หลายเลยยังอ่อนๆอยู่
เห็ดเพาะหนัง
ตัวนี้หนังตัวนี้
เบิ่งไว้ซ่อมไว้
หนังโลเท่าไหร่นะครับหนัง
หนังโล200
หนังโล200ตอนนี้ราคาก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ตรงนี้ขอฝ่ายดอกใหญ่ๆบอกอ่อนนะครับ
ช่ วงนั้นมันยังโลละ
เท่าไหร่นะครับฝ่าย
450
โลละ100เด้อ
พอฝ่ายอยู่ที่โลละ 100
เฮ้ยคือบ่มีเห็ดปวก เห็ดปวกท่านไม่ออกเนาะครับเนาะ
ปวกยังทันออก
มันมีอยู่ทางในบ่จักอันนี้ก็คือกันบ่ครับราคาเดียวกัน
โอ้ยดอกบางใหญ่ก็ยังอ่อนๆเลย
โอ้ยตะวันซ้อนเลยพี่น้อง
ดอกใหญ่อยู่แต่ว่ามันอ่อน
ดอกใหญ่อีหลี ขาวจริงๆเลย
โลละ100
งามอีหลีครับผมมันนั่งขายอยู่ทางหน้านี่ล่ะ
ตัวนี้เฮาครับเดี๋ยวถึงสิกลับออกมาเบิ่งนำอีกตัวนี้ทางเฮาย่างเข้ามาที่แรกนะครับเพิ่งเข้ามาอยู่ก็มีหลายๆเจ้าส่วนมากจะเป็นเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้าย
เฮ็ดพอเอาตัวไฟกันหมดเลย
ฝ้าย
มันมีแบบล่างก็แบบล่าง
แม่นเด้เพิ่นล้างให้ขาว
ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่แต่ว่าอ่อนเด้เนาะ
แม่น โอ้มีแต่เห็ดเผาะสุดแรงเลยแถวนี้ ราค
ไม่ก็มีนะ
ามันก็ลงมาหลายครับมีแต่ใหญ่เด้อพี่น้องครับพุ่นน่ะ โอ้ยดอกมัน
แม่มันแดด
ดอกบางใหญ่เลย โลจังได๋แม่ตอนนี้แม่
มันรวมหนัง
รวมหนังโลละ100บ่ครับ
ร้อยเดียว
โลเท่าไหร่ครับโยม
โลละ100เดียวแต่ว่ามันอ่อนเด้อพี่น้องครับ
ทางเขากับทางออกกันเดียวกันเหรอไหม
ยังอ่อนๆดอกใหญ่อยู่
ครับเด้อครับเด้อ
ทางผ่านบ่แม่นทางผ่านที่ละทางแวะนี่ล่ะ
ทางนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเอา
บ่แม่นทางผ่านในทางแวะเด้
มัดฟอยบ่เนี่ย
ก้อยฟ้านก้อยฟ้าน
ก้อยฟาน บ่แม่เพิ่น
เป็นอย่างสิกินก้อยฟาง
<laughs> นี่เด้นี่
ฮะไผสิกินก้อยฟาง
<laughs> คือสิถามแต่เช้าเด้อ
ใหญ่มากท่านนี่กินตอนน้อยกินหมูเป็นบ่
บรรยากาศตลาดช่องตาอูมื้อนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจังเลาะเข้าไปพู้นครับข้างในเนาะข้างในเพิ่นจะขายสินค้าแบบว่าอาหารตามฤดูกาลแบบหลายนะครับ ข้างนอกนี่จะประมาณนี้ครับเพิ่นก็จะมีเห็ดเผาะ ส่วนหลายเท่าที่ผมแอดมินเบิ่งเด้อครับมันจะเป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะเห็ดเผาะฝ้ายหลายหลาย ใกล้แล้วครับพี่น้องครับพู้นล่ะอยู่ข้างหน้าจะเป็น เพิ่นเอิ้นโดมเป็นหยังบุเพิ่นมุงหลังคาไว้อะนะ หม้องเพิ่นขายเห็ดขายหยังหลายๆนะครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกัน ส่วนหลายแล้วตอนนี้จะยังมีแต่พี่น้องฝั่งลาวเด้อครับ ฝั่งไทยเราเข้ามาบ่ทันหลายแหมข้ามมาบ่ทันหลายอยู่
ได้แล้ว
ป๊าดพี่นะ ผู้เฒ่าบ้านเรามาหิ้วเห็ดเผาะ ดอกกระเจียว ไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันครับพู้นล่ะเลาะไปพู้น มื้อนี้ฝั่งไทยเราเข้ามาบ่ทันหลายปานใดครับ มาแต่เช้าแหน่จักหน่อย พู้นเด้อไปเบิ่งพู้นล่ะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน บักหอยอิหยังบ่เนี่ย โลละ50เท่านั้นบ่ครับปลาเห็ดเผาะไฟแม่ โลละ50 บาทเท่านั้น
อันนี้50 บาท 50
เออ เห็ดเผาะไฟ
นี่เฮ็ดนี่โลละ50
เห็ด เอาแม่อีแม่เห็ดไฟหั่น ยังอ่อนอยู่เด้ <laughs> โลละ50นึงเพิ่นโอ้ราคาลงมาหลายขนาดจ้ะ ไปเดี๋ยวไปรอเบิ่งนำกันพี่น้องครับ เห็ดเผาะฝ้ายเห็ดเผาะฝ้ายครับ ฝ้ายกับฝ้ายอ่อนๆเด้อ โลละ50 บาท โอ้ทางไหนมีปลา เอามารอเบิ่งพี่มีแต่เห็ดฝ้ายเด้อพี่น้องนี่เพิ่นดินถือกดำๆไว้อะนะ โอ้จราจรเพิ่นแออัดกัน <laughs> รถสุกคันใหญ่ อีพอเอาผู้เดียวเต็มทางเลย นี่อ่อนๆเลยเด้อครับพี่น้องครับเนี่ย อ่อนๆงามๆอ่อนๆหอมๆ แม่ค้าเพิ่นขายโลจังใดบุเนี่ย
150จ้า
โลละ150 บาท ทางนี้โลละ150เด้อพี่น้องตัวนี้เห็ดเผาะหนัง ตัวนั้นเห็ดฝ้ายครับ นี่ล่ะนี่
150จ้า
อ่อนอยู่
มารอบนี้มันเป็นคนละสีกันแล้ว
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
อันนั้นที่แม่นนั่นปลาไฟไหมแนวนั้น
มันได้ถือด่ะ
แม่นบ่มันสีดำๆอยู่บ่ปลาไฟไหม
แม่นจ้ะ อันนี้เฮ็ดพอหนัง
ตัวใดเห็ดเผาะหนังครับ
ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้รวม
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 โลเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้รวมโลละ100
อ๋อโลละ100เท่านั้น
ตัวนี้โลละ200 หนังล้วนเลย
อ๋อ หนังล้วนนี่200หนังล้วน200เห็ดเผาะฝ้ายตอนนี้เพิ่นขายอยู่แค่โลละ100นะครับโลละ100 บาทประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยรอมาเบิ่งราคาช่วงนี้ถือว่าน่าซื้อแฮงนะครับ โอ้ยพี่นะ ส่วนหลายแล้วจะเป็นเห็ดฝ้ายเด้อพี่น้องครับเป็นเห็ดเผาะฝ้ายแต่ว่ามันอ่อน ดอกอ่อนๆงามๆเลยครับนะ นี่ถ้าเพิ่นล้างออกแล้วเห็ดฝ้ายมันจะดอกขาวๆคล้ายๆหัวเหี่ยวปอกเปลือกแล้วนะครับขาวๆแนวนั้นเลย เตรียมตลาดปะเดี๋ยวแอดมินพาเราเบิ่งว่าช่วงนี้มันราคาโลจักบาทเนี่ยนะเดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ กำลังคึกคักพี่น้องทั้งไทยเฮาก็กำลังเข้ามา ตลาดเพิ่นจะมีทุกเช้า วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับมีจันทร์พุธศุกร์ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลของเห็ดครับ นี่ล่ะเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะแล้วก็เห็ดเผาะครับโพดโพมีแต่เห็ดเผาะกล้วยสวยอยู่ครับ เริ่มต้นมานี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เห็ดเผาะฝ้ายนะครับพี่น้องขึ้น เริ่มต้นอยู่ที่โลละ50 บาท แพงสุดตอนนี้เห็ดเผาะหนังจะอยู่ที่โลละ
ไก่เจียว
200 บาทครับประมาณนี้แหละ แพงสุดจะอยู่ที่โลละ200 บาทเบิ่งเอาดีๆเด้อพี่น้องครับเพราะว่า มันก็รวมๆนะครับเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายมันมีดินดำโอบอยู่เฮาเบิ่งยากอยู่จังหน่อย แต่ว่าสำหรับแอดมินล่ะแอดมินก็ว่าเห็ดฝ้ายนะครับหลายแหน่จังหน่อย เฮาก็เลาะเลือกเบิ่งเอาถามแม่ค้าเอาครับ พี่ โพดโพครับพี่น้องครับ หลายอีหลีครับพี่น้องครับเห็ดเผาะเพิ่นนะ ตลาดช่องตะอูช่วงนี้เห็ดเข้ามาหลายครับราคาก็บ่ค่อยแพงดอก ราคาเริ่มต้นอยู่ตั้งแต่50 บาทขึ้นไปจนถึงราคา200นะครับช่วงนี้200นี่คือเห็ดเผาะหนัง พี่ เห็ดหนังเห็ดฝ้ายเห็ดรวมมีสุอย่าง แม่ค้าเพิ่นปาดให้เบิ่งขาวๆจังซี่ครับ โอ้โพดโพดเด้อเห็ดเผาะมานี่ สิเป็นชื้นๆแฉะๆแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศฝนตก รถอีแต๊กเพิ่นกำลังเลี้ยวเข้ามา เพิ่นมาเป็นรถเลย <laughs> อ้ายเราได้ติบข้าวใหญ่มาพร้อมพุ่นนะ โอ้เพิ่นได้หยังน้อมาขายทางนี้ ได้หยังมาขายน้อ FC โอ้พี่ครับพี่น้องทั้งฝั่งไทยจากฝั่งไทยฝั่งลาวพุ่นนะเพิ่นกำลังเข้ามา พี่น้องฝั่งไทยเฮาเพิ่นก็จะขี่รถซาเล้งรถสามล้อนี่แหละครับเข้ามา โพดโพครับบรรยากาศตลาดช่องตะอูคือเก่าครับแต่ว่าเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ราคาเด้อพี่น้องครับช่วงนี้ ลาไปหยังเนี่ยมาขายของบ่ มาเลาะ โหมาเลาะ FC หน่อยจากฝั่งลาว <laughs> โพดโพอีหลีครับพี่น้องครับตลาดช่องตะอูมื้อนี้ก็คือเก่าครับเต็มไปด้วยเห็ดเผาะ เป็นเห็ดเผาะฝ้ายเห็ดเผาะหนังนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่โลละ50 บาทครับแพงสุดตอนนี้อยู่ที่200 บาทครับ เอาแวะเข้ามาเบิ่งครับตลาดช่องตะอู หลายคักหลายแน่อีหลีครับ อ๋อมีแต่เห็ดเผาะเห็ดเผาะเลย มันสอบอิหยังเนาะทางนั้น เขียด <laughs> สอบเขียดครับ มีเขียดตะโมมี บักหอย เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอ่อนๆเด้อครับทางนั้น
พอหนังนะจ้านอนนะจ้า
เผาะหนังเผาะฝ้ายมีเบิดซุเห็ด โลเท่าใดครับตอนนี้
จ้าใจพอหนังจ้า
เผาะหนังแค่120
จ้าหนังสดเลยจ้า
หนังสดๆอ่อนๆ120เพิ่นว่า หนังสดเลย อู้โพดโพครับพี่
มาสื่อซอยแน่
เห็ดเผาะเห็ดเผาะ หลายอีหลีมื้อนี้ทั้งหลายกูมื้อนั่นดีครับมื้อนี้เต็มไปด้วยเห็ดเผาะเด้อพี่น้องครับเช่นแหน่จักหน่อยแฉะแหน่จักหน่อย ราคาเริ่มต้นอยู่โลละ50 บาทครับตลาดช่องตะอู ไปถึง120บางเจ้าก็อยู่ที่200เด้อครับเด้อ เอาหารอเบิ่งเอาครับ แม่ค้ามื้อนี้โลเท่าใดล่ะครับเห็ด
นะมื้อนี้บ่โล 80 บาทจ้า
เห็ดโลละ 50 บาท
โลละ80 80นี่เป็นเห็ดฝ้ายบ่ครับหรือเห็ด
ฝ่ายบนนังจ้า
อ๋อเป็นเห็ดรวม เป็นเห็ดรวมนี่เพิ่นจะขายอยู่80นะครับบางเจ้าก็50 บาทเด้อพี่น้องครับเลาะเบิ่งเอา
โอ้แมน เอาเฮ็ดได้แต่เด้อได้เฮ็ดเด้อ
อ่อนๆหอม
50 บาทแต่มีแต่อ่อน
ๆเนี่ยเพิ่นคือขายถูกแท้50 บาทนะ
ดอกใหญ่ก็อ่อนได้
เป็นเห็ดหยังครับเห็ดฝ้ายบ่
ไปคนนาง
อ๋อ
50 บาทก็ได้
เริ่มต้นอยู่แค่50 บาทเท่านั้นครับมื้อนี้ราคาลงมาหลายเด้อพี่น้องครับผู้ใดสิเข้ามาช่องตาอูนะครับ เข้ามาช่วงนี้ราคาจะบ่แพงครับช่วงนี้ราคาเพิ่นลงมาหลายอยู่ รอบก่อนผมเข้ามานั่นจะยังอยู่ที่โลละ200 250 บาท <laughs> ตอนนี้เหลืออยู่50ก็มี ของเอื้อยขายโลเท่าใดครับมื้อนี้
ขอฝ่าย 50 บาทเพราะหนัง150
อ๋อโอ้ราคาคือลงหลายแท้ ลงหลายเนาะเอื้อยเนาะช่วงนี้ ราคา โอ้ช่วงนี้มันหลายมันออกมาหลายครับช่วงนี้ เห็ดออกหลายราคาลงหลายครับเห็ดเผาะฝ้ายโลละ50 บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องครับ ถ้าเป็นเห็ดหนัง ยังอ่อนๆเด้อพี่น้องนี่ดอกใหญ่แต่ว่ายังอ่อนๆนะครับเขามาเบิ่งเอาครับตลาดช่องตะอูมื้อนี้ เห็ดเผาะฝ้าย50 บาทเห็ดเผาะหนัง150ครับอยู่ประมาณนี้ล่ะ ป๊าดเราเอามาเป็นกระสอบเลย โพดโพดแท้ ฮะ
ยาวไปหอด
เออหลาย
ฟังเดียว
หลายแห้งมาเนี่ย
ข้างนอกกับไกล ทายฟังนี้ทายฟังนั้น
ที่โทษพี่น้องครับโพดโพดงเห็ดเผาะ
จะมาโผล่เป็นบักนาว
โอ้บักนาวพอ เห็ดเผาะ
เห็ดถุง10 โลมีบ่ถุง
อีแม่มาซื้อบักนาวซะบ่
เจ็บตัวละโอ๊ยแม่งว่า
โพดโพพี่น้องครับเห็ดเผาะล้างแล้วบ่ล้างแล้วก็มีเห็ดฝ้าย โอ้ทางนี้ปลา น้ำอิหยังบ่ทางนี้เป็นน้ำโขงคือกันกับบ้านเฮาบ่ พี่น้องครับผมให้เบิ่งบรรยากาศ เข้ามาในนี่บ่มีหยังนะครับเขาเอิ้นว่าดงเห็ดมื้อนี้ ฝนก็สิไปปล่อยในจังหน่อยครับทางก็สิเละในจังหน่อยแต่ว่ามื้อนี้โอ้คักแน่อีหลีเด้อพี่น้องครับ เห็ดแม่ โอ้เพิ่นเหี่ยวกันเมื่อผู้ละ5 โล 10 โล มาเป็น กระสอบกระสอบเลยเห็ดใหม่ๆอ่อนๆเลยครับเนี่ย งามเด้อเห็ด แต่ละเจ้ามีแต่เห็ดงามๆครับพี่น้อง อุ้ย หมื่นเด้อพี่น้อง ค่อยๆย่างเด้อครับเด้อ เชื่อได้ช็อตเด็ดเฮ็ดจังได๋ซั่นครับ เอาค่อยย่างค่อยไปค่อยมาพี่น้องพี่มันชื้นมันแฉะนิดหน่อยฝนตกนะทางนี้ครับ อ๋อที่โทษโพดโพเห็ด เห็ดเผาะเต็มอยู่ครับ เพาะฝ่ายบ่ครับทางนี้ โลเท่าใดเนาะเพิ่นขายทางนี้
50 บาท
ปาดว่าแม่นให้ซื่อๆพุ่นตัวนี้ โลละ50 บาทครับดอกใหญ่ๆแต่ว่ามันอ่อนเนาะครับเนาะพุ่น ดอกใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับแต่ว่ามันอ่อน เห็ดเผาะฝ้ายถ้ามันอ่อนก็แซ่บคือเก่าครับแซ่บคือกัน เบิ่งพอมีผ้ายางเบิ่งราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราบ่ต้องถามทุกเจ้าก็ได้ดอกราคาเพิ่นจะขายอยู่ที่โลละ50 บาทถ้าเป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ เดี๋ยวรอเก็บบรรยากาศให้เบิ่งก่อนพี่ ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่แต่ว่ามันบ่ได้แก่นะครับถ้ามันอ่อนนี่เห็ดเผาะฝ้ายนี่ก็เป็นเห็ดที่แซ่บคือกัน ถ้ามันอ่อนนะครับมันก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ
คุณเด้ไปค่ะ
นี่แม่คือขูดดินมันออกดีแท้ <laughs> แม่ขายโลจังไดเนี่ย
40 บาท
ว้าด40เท่านั้น แห้งเถือกไปเรื่อยแม่บ้านไปไสเนาะบัดนี้เนาะ โลละ40 บาทสิโง่มาเบิ่งนำแม่เราอยู่ ยังแต่เพิ่นสิให้เมื่อซื่อๆเท่านั้นตัวนี้ <laughs> เพิ่นขายถูกเด้อครับทางนี้ช่วงนี้ราคาเห็ดเผาะ สำหรับผู้ใดมักกินเห็ดนะครับมักกินเห็ดเผาะเข้ามาทางช่องตาอู ผมว่า50นี่ถูกแล้วบางเจ้าเพิ่นขายโลละ40 บาทเท่านั้นครับ นี่ เห็ดเผาะฝ้ายครับแต่ว่ามันยังอ่อนอยู่มันดอกใหญ่ ดอกใหญ่แต่ว่าเป็นฝ้ายอ่อนนะครับดอกใหญ่ๆอ่อนๆเลย โลละ50 บาท40 บาทประมาณนี้ ปลากดเรา ไปต้มครับแซ่บนี่ปลากด คันผู้ใดปลากดเหลือง เราไปเสียดเอาบ่เนี่ย โอ้ยโพดโพดแท้
มันก็หิวก็ถือ
มาวันนี้มีฮอตปลากด ปลากดเหลือง โอ้ยโพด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 เห็ดเผาะครับ แอดมินก็บ่ฮู้ว่าสิพาไปเบิ่งอิหยังพาเบิ่งแต่เห็ดเผาะนี่ คักแน่อีหลีเบิ่งพี่น้องฝั่งไทยเฮากำลังเข้ามา
เป็นจังได
หมุนน้ำเห็ดเขาก่อนครับจักสิไปไสล่ะนี่ไม่แต่เห็ด
ถ้าเราไปยังไงป่านะอยู่รถคือเป็นตอนซ่อน
โอ้ ปลากดปลากดไปเบิ่งที่พุ่น กดเหลือง
เอาคลิปใหม่ก่อน <laughs> พอละ
โอ้ยคักแน่อีหลีพี่น้องครับ มาได้อพี่น้องครับผู้ใดมากินเห็ดเผาะแต่ว่าเห็ดเผาะฝ้ายนะครับจะหลาย เท่าที่แอดมินรอจะเป็นเห็ดฝ้ายครับหลายแห่ง
เด้แล้วนั่งอยู่นี่นี่แท้
นี่แหละนะ
ของงามจ้าโลละ 50 บาทจ้า
เห็ดเผาะงาม โลละ50 บาทโอ้
ซื้อปุ้งซื้อปุ้งซื้อปุ้ง
ครับเดี๋ยวให้เลาะ ให้น้องลาเลาะเบิ่งครับก่อน โพดโพของไอ้โลเท่าไหร่ครับ60 บาท เอามี50 60ตัวนี้มันเห็ดหยังครับคือถูกกว่ากัน อ๋อ ราคา50 60 บาทเท่านั้น ตอนอ่อนเนี่ยดอกอ่อนจะไปได้อิหยังมาล่ะเนี่ย
รับขมุก
<laughs> แนวเพิ่นได้เพิ่นว่าได้แนวนี้นะ ตัวนี้เห็ดตับเต่าเห็ดปวกตัวนี้ได้เพิ่นล้างให้แล้วนี่
เฮ็ดพอด่างแล้ว
เห็ดเผาะล้างแล้วเขาขายยังไงครับล้างแล้วนี่
ร้อยเดียวจ้ะ
เป็นกิโลเพิ่นบ่ครับเนี่ย
แม่กิโลหนึ่งถุงละกิโล
ป๊าด กิโลหนึ่งร้อยหนึ่งเพิ่นล้างให้แล้ว
แม่ด่างแล้วเอาไปแล้วก็แจกเลย
ล้างให้แล้วก็มีอู้มื้อนี้เพิ่นคือยาวเข้าไปฮอดในพุ่น
ยาวเข้าไปเลย
อ๋อตลาดเพิ่นยาวเข้าไปในพุ่น เห็ดเผาะครับพี่น้องครับโพดโพ
คือลำหลอกบ่เฮ้ยมันบ่แม่นลำพุกบ่มันอันเดียวกัน
ลำอีพุกนั่นแหละบ่อีหลอกมันจะลำหน่อยไง เอามาเบิ่งพี่น้องครับนี่แหละเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังมา120บ่แม่หัน อ๋อเห็ดเผาะหนัง 120เห็ดเผาะหนัง120เห็ดเผาะฝ้าย50 บาท อ๋อพี่น้องครับ โพดโพดงเห็ดเผาะ พี่ มีแต่เห็ดเผาะไว้สวยอ่อนต้อนแอนแตน เต็มกระตากระมุงกะละมังเต็มอะญะเบิดพุ่นนะ เพิ่นปาดให้เบิ่งครับ
ลิน
งามๆ ตัวนี้
นี่สิมาถามหาเทสเลย
เห็ดเผาะหนังตัวนี้เห็ดเผาะหนังล้วน
ตายได้เหมือน จ้าตัวนี้ร่วมจ้า
ตัวนี้ร่วมบ่ครับ
จ้า
ตัวหนึ่งร่วมตัวหนึ่งล้วน โลละบ่แพงนะครับพี่น้องมื้อนี้
โลละ120จ้า
โลละ120 บาทนะ ออกหลายแท้มื้อนี้เห็ดเผาะ เต็มเลยครับมื้อนี้เห็ดเผาะพุ่นนะ เอาผู้ใดมักเห็ดเผาะครับเขามานี่ตาลายพุ่นละเลือกเบิ่งเอาเด้อ หลายอีหลีพุ่นนะ เดี๋ยวแอดมินพาย่างเบิ่งบรรยากาศครับ
พวกฝาโลละ60 บาท
ราคาลงหลายเนาะ ผมมารอบก่อนนั้นยังอยู่280อยู่ผมยังได้ซื้อมาอยู่ รอบนี้มาเหลืออยู่50 60ตอนครับดอกใหญ่ๆเลยเนี่ย
ขายอ่อน
ฝ่ายอ่อนมันออกหลายแห้งบ่ครับช่วงนี้
กับโบราณหาได้คุณละโล2 โล
โอ้เอาร่วมกัน หลายเจ้าเอาเนาะ เอาเดี๋ยวให้เลาะเบิ่งก่อนเลาะไปเบิ่งก่อนครับผมมันหลายอีหลีไหม อู้โพดโพดพี่น้องครับเบิ่งผมให้เบิ่งบรรยากาศรวมๆเด้อนี่อาจจะไล่ตาเนี่ยจังหน่อยเดี๋ยวผมแพนกล้องให้เบิ่งแบบรวมๆครับ ช่องตาอูมื้อนี้ครับ เต็มไปด้วยนี่แหละปูดโธ่เห็ดเผาะ พูน สุดขึ้นมาพุ่นครับ นี่แต่เห็ดเผาะฝ่าย
เอาขายโล50 บาท
หลาย ทางนี้ลำกระพุกลำอีหลอกดอกกระเจียวก็ยังพอมีอยู่ครับ ป๊าดเป็นยาวมาฮอดพุ่นตัวเนี่ย แต่เดี๋ยวแอดมินพาเขามาเบิ่งครับพี่ครับ อ๋อมีฮอดบักข้อแล้วทางนี้ บักข้อเพิ่นก็หน่วยใหญ่แล้วเด้อพุ่นนะพี่น้อง สำหรับคนมักกินส้ม ว่าแต่บักลำไยบ่แม่นบักข้อตัวนี้ เพิ่นขายเป็นกิโลบ่บักข้อก็ได้ ขายกิโลเด้อครับ นี่ มีฮอดเขียดเหลือง นี่เด้นี่ครับเขียดอันนี้ที่มันฮ้องๆกันไหม มันฮ้องเก่งๆอ่ะ เขียดเหลืองอึ่งแดงเขียดอีโม่ อู้ยโพดโพ โพดโพโพดโพเฮ็ดเพาะครับเหมือนครับ หลายอีหลีมาเต็มกะละมังเลย โอ้ดอกนี่คือใหญ่แท้ โอ้โห มันยังอ่อนอยู่เด้นะครับเนาะใหญ่แต่ว่าอ่อนเพิ่นขายโลจังไดครับนั่น70 บาท บ่แพงตัวท่านเนี่ย เห็ดเผาะฝ้ายครับอ่อนๆโลละ70 บาทนั่นนะ ปาดเพิ่นคือได้เฮ็ดหลายครับมื้อนี้ จนได้ยาวเข้าไปฮอดในพี่เด้อพี่น้องครับมาปกติจะสุดอยู่แถวๆนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้พุ่นนะนี่แต่เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะเห็ดเผาะเห็ดเผาะแล้วก็เห็ดเผาะ
40 บาทจ้าซื้อซะ
โอ้น่าอีแม่เราเฮ็ดไว้
10 บาทแง่ 10 บาท
บักข้อบักแง้วเห็ดเผาะ
5 บาทก็มี
<laughs> ของป่าตามฤดูกาล
10 บาทก็มี
5 บาท 10 บาท 20 บาท
มามามา
ดอกกระเจียวเห็ดเผาะ พี่น้องฝั่งไทยเฮากำลังหลั่งเข้ามาคือกันครับ เมื่อกี้ผมเข้ามา ผมมาแต่เช้าเนี่ยนะมื้อนี้ <laughs> เข้าเซียน เข้าเซียน <laughs> ไปม่วนเข้าเซียนผู้ใด <laughs> เขียดอีโม่เพิ่นทั้งขายทั้งปล่อย <laughs> มันเข้าหาง่ายหาเหือบ <laughs> แม่เฒ่าได้หยังบ่มาขาย
ผักหนามจ้า
ผักหนาม อ๋อ ได้ผักหนาม ได้เห็ดเผาะฝ้าย เผาะหนัง เขียดอีโม่ สายนี่เป็นสายของป่า โอ้โห ผมพี่น้องครับ โพดโพ สุดยอดบรรยากาศตลาดช่องตาอูครับ ของป่าอาหารตามฤดูกาลมารวมอยู่นี่ล่ะ มื้อนี้เห็ดเผาะละโพดโพ เผาะฝ้ายเผาะหนัง โอ้ มื้อนี้ตลาดเพิ่นยาวลงมาฮอดพี่ครับพี่ รถเพิ่น รถอีแต๊กเพิ่น อุปกรณ์เครื่องยนต์ที่เพิ่นใส่นำสินค้าเกียร์สินค้าขนสินค้ามานะครับ นี่ล่ะ เพิ่นเอามาจอดไว้พี่ ป๊าด มาฮอดทั้งพี้เลย จนได้ย้ายมาฮอดทั้งพี้ มื้อนี้เห็ดเผาะออกหลายแฮง ดอกบักใหญ่เลยเนาะครับเนาะ
ดอกใหญ่ก็อ่อน
ดอกใหญ่แต่ว่ายังอ่อน ตัวนี้เห็ดเผาะหนัง
เผาะหนัง
ตัวนี้เห็ดฝ้าย เห็ดฝ้ายเฮาขายจั่งใดน่ะ
โล 50
โอ้ โล 50 โอ้ จะแม่นพอซื้อเด้อพี่น้องครับ โล 50 บาทนะ เห็ดเผาะหนังล่ะครับตอนนี้
เผาะหนัง 200 คันสิเอาก็ลด
เห็ดเผาะหนัง 200 คันเอาก็ต่อรองแม่ค้าได้ แม่ค้าวะ <laughs> คันสิเอา เดี๋ยวให้ลูกหลานเลาะเบิ่งเขาก่อน ออนซอนบรรยากาศครับ โพดโพ คนหลายหลายมัน ทางนี้แม่นเห็ดหยังบุนี่ เห็ดเผิ้งหยังนี่ หึ มันรส เห็ด อ๋อ เห็ดเผิ้งหวานหั่นบ่ครับ อ๋อ เห็ดเผิ้งอีตัง หรือว่าเห็ดเผิ้งหวาน เพิ่นขายจั่งใดครับมัน
สามอัน 100 จ้ะ
โอ้ สามอัน 100 นี่เห็ดปวก โอ้ หลายแนวเด้อครับพี่น้อง
อันละจักบาทละยาย มีเท่านี้บ่เห็ดปวก
60 บาทสองอัน
โอ้ สองอัน 60 โอ้ ซื้อไปป่นไปปิ้งตำ
ไปจักบาท
สุดยอดเด้อครับ สุดยอดบรรยากาศตลาดลาว ตลาดช่องตาอู โอ้ย อีแม่เราว่า 50 บาทแล้ววะ แฮงโพดโพไปเรื่อย <laughs> ถุงบักใหญ่พี่น้องครับ คักแน่อีหลีบรรยากาศตลาดช่องตาอูมื้อนี้
สมบักเสียนเสียบ่ฮู้ยัง
ห่วย <laughs> อีแม่คนนั้นแต่เฮ็ดสมบักเสียนเสียบ่ฮู้ละ <laughs> ผู้ใดล่ะ
ไปของยายเด้อบ่จัก
โอ้ย เพิ่นเอาไปกินกับข้าววะ
เออ สิแม่นแหละ
<laughs> สมบักเสียนเราจนเสียพี่น้องครับ เพิ่นค่าแต่คนเฮ็ดเผาะหลาย โพดโพโพดโพเห็ดเผาะครับมื้อนี้ครับตลาดช่องตาอูเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ราคาเห็ดลงมาหลายแห่ง เห็ดเผาะฝ้ายแต่ก่อนนะผมมามันจะอยู่ที่โลละ250นะครับเห็ดเผาะหนังอยู่ที่450ตอนนี้มารอบนี้ เห็ดเผาะฝ้ายโลละ50บาทครับเห็ดเผาะฝ้าย50บาท เห็ดเผาะหนังนี่อยู่ที่โลละ120บาทประมาณนี้ครับบ่เกิน 120 150บาท พี่น้องก็เลือกเบิ่งเอานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ล่ะมันก็ยังจะอ่อนอยู่ดอก ยังอ่อนๆยังงามๆอยู่ดอกอ่อนดอกงามอยู่ เห็ดเผาะหนังก็จริงอยู่ครับเห็ดเผาะหนังก็อ่อนก็งามคือกัน ตัวนะผู้ใดมากบมาเขียดก็ทั้งที กบเขียดก็มีแตกสวดๆถุงเท่าใดบุอีแม่
ถุงละร้อยถุงละร้อย
โอ้ถุงละ100ถุงบักใหญ่นี่100เด้อพี่น้องครับ กบเขียดก็ออกหลายคือกันทั้งพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนี่ยตลาดช่องตาอูครับ รอเข้ามาเบิ่งมาชมบรรยากาศ เพิ่นเปิดทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์เด้อพี่น้องครับผู้ใดสิเข้ามานะ ด่านเปิด8โมงคือเข้ามาของเพิ่นก็ขายได้เลย มื้อนี้แอดมินมากับทีมงานก็คือ8โมงนะครับข้ามเข้ามานี่ก็คือของขายเพิ่นก็วางเต็มล่ะเพิ่นย้ายของไว้ รอพี่น้องฝั่งไทยเฮานะครับเข้ามาเบิ่งมาซื้อมาเลือกเอาเอ้า โอ้ยแต่ละคนหิ้วผู้ละ5โล10โล พี่น้องทางไทยเฮามาซื้อเอาเห็ดมาขายครับ เอานี่ล่ะพี่น้องครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดช่องตาอูมื้อนี้ครับกำลังคึกคักพุ่นครับโซนข้างหน้ากำลังคนกำลังหลายเลย บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยจังหน่อยแต่ว่าของขายหันหลายแห่งตลาดวันศุกร์ครับมื้อนี้ ถ้ามาตรงวันศุกร์นี่ของจะหลายแห่ง